เป็นเด็กตลอดเพราะว่ากินเด็กเป็นยาอายุวัฒนะจริงหรือเปล่าคะ
ค่ะ และทำไมไม่ย้อนกลับบ้างนะคะว่าเด็กมาหันหาผู้ใหญ่อย่างเดียวตอนนี้
เขาบอกว่าพี่จิ๊กอะงกไม่มีการจ่ายเงินเลี้ยงผู้ชายหรอก
เอาแน่นอน
ไปสอยจะงอยปากมาอุ้ยตายตรงนี้มันแหลมอุ้ยคุณพระปากสวยมากเลย แต่หลายคนก็บอกว่าอีไม่ทำดีกว่านะพี่จิ๊กนะ
ค่ะ จิ๊กไม่ค่อยได้สนใจในคำพูดของคนอื่นเนาะเพราะจิ๊กสนใจในตัวจิ๊กคนเดียว
หน้าของเดียนเนี่ยควรจะต้องทำอะไรคะที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
คอมมิชชั่น ค่ะ อย่างอาจารย์เนี่ยต้องตายแล้วเกิดใหม่
ว้าย
ก็ไม่รู้จะให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำใช่ไหมล่ะมันดีอยู่แล้ว
คืนทำไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น
มันถ่ายอย่างนี้แล้วมันต้องไป retouch ใช้เทคนิคเยอะแยะไม่สงสารคนทำ artwork กับกราฟิกหรอคะ
ยาวซะจน
<laughs> กลัวด่าสวนนะคะ อันนี้พี่จิ๊กต้องห้ามโกรธนะครับเพราะรู้ว่าถ้าพูดอะไรไม่เข้ารูหูเนี่ยเกรงใจพี่จิ๊กมากเพราะพี่จิ๊กเป็นคนที่มีคนเคารพนับถือเยอะ
แต่อาจารย์ก็ต้องไม่เข้ารูหูมาตั้งแต่แรกแล้วนี่
อายุปูนนี้ไม่หัดเข้าวัดเข้าวาบ้างล่ะยังคงมาถ่ายแบบนี้แบบนี้อยู่แสดงว่ายังเป็นคนมีกิเลส
ค่ะ เหมือนอาจารย์น่ะ
ค่ะ
ทำรายการอาหารแล้วทำไมอาจารย์สามารถมานั่งเคลียร์อย่างนี้ได้ทำไมอาจารย์
ค่ะ อ๋อเดียนทำไม่ได้หรอกค่ะเดียนไม่สนใจคำพูดคนอื่นนะคะใครจะว่าเดียนไม่ดียังไงเดียนก็จะทำค่ะเดียนไม่แคร์ใครค่ะ
ทำไม ก็นี่นะ และอาจารย์สร้างปัญหาให้ดาราเนี่ยกี่คนและอาจารย์รู้มั้งไหม
ว้ายตายว้ายตาย พี่จิ๊กก็จ่ายเงินให้ magazine เขาแล้วขอถ่ายฟรี
เพื่อเห็นเนี่ย
ทำไมเหรอคะ
อาจารย์มีลูกศิษย์กี่คนก็เห็นวันนี้ เขายังเชื่อถืออยู่ไหมว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นแบบนี้
ตายมีความสุขมากเลยค่ะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง Star Max แซบทั้งช่อง